วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำแบบนี้อัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนนะครับทุกวันพุธและพฤหัสบดีนะอัปเดตกันแบบนี้ผ่านทางนะ YouTube ของ RMUTP Live นะครับแห่งนี้เลยนะคุณผู้ฟังนะครับฟังรายการกันได้นะผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เนี่ยไม่ยากเลยนะครับถ้าอยากที่จะไม่พลาดรายการโปรดนะรายการเด็ดของทาง YouTube RMUTP Live นะไม่ยากเลยนะเพียงแค่เข้าไปที่ YouTube ของ RMUTP Live นะครับแล้วเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะแล้วอย่าลืมนะสำคัญสุดเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดรายการสำคัญของทาง RMUTP Live นะรวมถึงรายการนี้รายการวิทย์ดีเด็ดด้วยนะครับนะอยู่กับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับพร้อมแล้วที่จะนำเสิร์ฟนะนำสิ่งดีๆมาเสิร์ฟร้อนๆเลยนะให้กับคุณผู้ฟังนะทั้งทางด้านเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทั้งไทยและต่างประเทศอยู่ในรายการนี้รายการวิทย์ดีเด็ดนะครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้นะครับวิทย์หน้าหนึ่งเลยครับคุณผู้ฟังช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วนะคุณผู้ฟังนะใครที่นะครับได้ใช้บริการ เครื่องบิน ได้ใช้บริการสายการบิน นะครับนะอยู่บ่อยเอ่ออยู่บ่อยๆเป็นประจำโดยปกติแล้วนะครับเครื่องบิน นะเวลาที่จะบินลงจอดที่สนามบินดอนเมืองสังเกตไหมคุณผู้ฟังว่าจะต้องผ่านแนวเส้นถนนพหลโยธินแล้วก็มาถึงถนนวิภาวดีรังสิตนะโดยปกตินะครับแต่พอหน้าหนาวครับคุณผู้ฟังนะหน้าหนาวมันมีเหตุบางประการครับคุณผู้ฟังที่ทำให้เครื่องบินบินผ่านใจกลางเมืองคุณผู้ฟังฟังไม่ผิดนะเครื่องบินบินผ่านใจกลางเมืองใครก็ตามที่ ใช้นะบริการสายการบินบริการนะใช้บริการเครื่องบินทุกวันนี้เนี่ยก็จะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงว่าเอ๊ะเครื่องบินอาจจะตี อ้อม เอ่อตีอ้อมแนวแนวตีอ้อมโลกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแล้วเสร็จแล้วบินกลับมาแล้วกลายว่าบินผ่านใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครตรงนี้เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวได้ฟังกันนะครับว่าทำไมครับคุณผู้ฟังเครื่องบินต้อง บินผ่านใจกลางเมืองกรุงด้วยนะบินแบบอ้อมโลกเลยแล้วเสร็จแล้วก็มาบินผ่านใจกลางกรุงจนมานะ landing กันที่สนามบินดอนเมืองเดี๋ยวได้ฟังกันครับในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งอย่างแน่นอนช่วงวิทย์ ทั่วไทยครับวิทย์ทั่วไทยวันนี้มีเรื่องราวจากวิทยาลัยเทคนิค โคราชนะครับก็คือวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมานะได้โชว์ต้นแบบประตูนิรภัยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กป้องกันเหตุร้ายพร้อมติดตั้งก่อนสี่แห่งนะเป็นการนำร่องก็นว่านะในช่วงนะครับ ช่วงไม่นานมานี้ก็มีข่าวที่ว่าเป็นเหตุสลดนะครับที่ว่ามี คนร้ายนะครับมายิงก็เรียกว่ามาก็เรียกว่าก่อเหตุ นะครับถ้าได้คุณผู้ฟังได้ฟังข่าวไปก็คงจะได้ทราบถึงรายละเอียดกันตรงนี้นะครับก็เลยมีเรื่องราวของการพัฒนานะครับต้นแบบประตูนิรภัยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเรื่องนี้น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับน่าสนใจทีเดียวใครที่นะมีกิจการเกี่ยวกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเรื่องนี้สำคัญมากเดี๋ยวได้ฟังกันนะครับในช่วงของวิทย์ทั่วไทยส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับคุณผู้ฟังนะมีเรื่องราวเกี่ยวกับสี่เหตุผลที่นอร์เวย์นะติดอันดับประเทศใช้รถยนต์ อี วี มากที่สุดในโลกจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวได้ฟังกันในช่วงวิทย์สถานโลกแต่ที่แน่ๆครับวิทย์หน้าหนึ่งมาแล้วครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
นี่คือช่วงวิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำแบบนี้อัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีนะครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับสำหรับช่วงนี้อย่างที่เกริ่นไว้ต้นรายการครับนะแฟนๆที่ชอบนะแฟนๆที่มีภารกิจจะต้องใช้เครื่องบินนะโดยสารเครื่องบินกันโดยตลอดถ้าปกติแล้วถ้าสังเกตดีๆนะ นะเครื่องบินมักจะ ผ่านอะไรครับถ้าเกิดสมมติว่ากลับจากต่างจังหวัดหรือจะกลับจากต่างประเทศแล้วมา landing ลงสนามบินดอนเมืองก็ต้องผ่านอะไรครับผ่านเส้นทางของถนนพหลโยธินนะเสร็จแล้วก็พาผ่านมาถึงถนนวิภาวดีรังสิตเสร็จปุ๊บก็ landing นะครับลงจอดที่สนามบินดอนเมืองแต่ว่าในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับในช่วงหน้าหนาวแบบนี้เนี่ยก็จะมีใครสังเกตไหมล่ะครับว่า เครื่องบิน มีการบินผ่านใจกลางกรุงเทพนะฮะแล้วก็ โดยเฉพาะคุณผู้ฟังที่อาศัยอยู่ใน ตัวเมืองเลยนะในเมืองกรุงเทพใจกลางกรุงเทพเนี่ย มีใครสังเกตไหมนะว่าเครื่องบินมีการบินผ่านใจกลางเมืองด้วยนะปกติจะไม่มีแบบนี้นะแต่แบบว่า มันมีเหตุนะครับเพราะเนื่องจากหน้านี้หน้าหนาวนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับคุณผู้ฟังหลายต่อหลายคนหลายต่อหลายท่านเริ่มเห็นเครื่องบินบินผ่านใจกลางเมืองกรุงเทพในช่วง ไม่นานมานี้นะครับไม่กี่วันมานี้เลยก็คงอดสงสัยกันไม่ได้นะครับว่าเหตุเกิดเหตุอะไร เกิดเหตุอะไรขึ้นครับทำไมจู่ๆเครื่องบินพาณิชย์จำนวนมากนะถึง บินผ่านกลางเมืองเลยครับซึ่งในช่วงนะครับไม่นานมานี้เลยนะครับผู้โดยสารที่เดินทางโดยเครื่องบินขาเข้ากรุงเทพมหานครจะได้เห็นวิวที่เปลี่ยนไปในช่วงการนำเครื่องลงสู่ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางบ่อยครั้งช่วงสามนาทีก่อนที่ล้อเครื่องบินจะแตะพื้นนะครับจะคุ้นเคยกับภาพของถนนวิภาวดีรังสิตทอดยาวเข้าสู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครแต่แต่ครับแต่สำหรับผู้โดยสารที่เพิ่งเดินทางด้วยเครื่องบินครั้งแรกหรือนานๆครั้งอาจจะไม่ทันสังเกตว่าวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพในช่วงนี้ช่างดูแปลกตาเสียจริงๆนะครับนะใครที่ ใช้บริการเครื่องบินนะครับอยู่ในช่วงระยะเวลาไม่นานมานี้แล้วถ้าเกิดมี มี สิ่งที่แปลกหูแปลกตาอะไรมีประสบการณ์อะไรลองแชร์มาได้นะคุณผู้ฟังผ่านทาง Facebook RMUTP Live นะครับลองแชร์มาได้นะฮะ อ่าตรงนี้ครับนะมีอาจจะบางคนนะครับถ้าโดยสารกันบ่อยๆอาจจะเห็น ข้อที่ว่าผิดปกติเกิดขึ้นแต่ถ้าใครเคยใช้บริการครั้งแรกก็อาจจะไม่ได้ อาจจะอาจจะไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะครับว่าเอ๊ะ วิวทิวทัศน์ของกรุงเทพเกิดอะไรขึ้นทำไมเปลี่ยนแปลงไปตรงนี้ครับกัปตันทิติวัฒน์พจนานนท์นะท่านเป็นนักบินจากสายการบินแห่งหนึ่งครับได้อธิบายถึงการเปลี่ยนรันเวย์ลงจอดของเครื่องบินที่บินเข้าดอนเมืองในช่วงเมื่อไม่นานมานี้นะให้เข้าใจได้ง่ายๆเลยครับว่าเดิมทีการสร้างสนามบินนั้นเนี่ยจะต้องดูทิศทางลมเป็นสำคัญนะครับในปีหนึ่งๆหากลมที่พัดมาอยู่ในทิศทางเดิมทั้งปีก็เป็นหนึ่งในปัจจัยหลักนะครับในการสร้างสนามบินได้สนามบินดอนเมืองก็เช่นกันนะครับที่ตลอดปีเนี่ยมีลมที่พัดมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงเทพซึ่งถ้านะบอกว่าถ้าเอาเข็มเอ่อถ้าเอาเข็มทิศมาตั้งตัวเลขสามร้อยหกสิบองศาทิศเหนือ นะคือทิศเหนือทิศทางลมที่พัดโดยปกติของกรุงเทพอยู่ในองศาที่สองร้อยสิบซึ่งตรงกับทิศตะวันตกเฉียงใต้รันเวย์ของสนามบินดอนเมืองจึงสร้างโดยหันทิศไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงเทพทั้งสองรันเวย์ครับแล้วก็ตั้งชื่อสำหรับการบินว่า ยี่สิบเอ็ด แอล หรือ ยี่สิบเอ็ด แอล นะก็แล้วแต่ที่จะเรียกนะครับก็คือรันเวย์ทางซ้ายมือของสนามบินดอนเมืองเมื่อหันหน้าเข้าใจกลางเมืองกรุงเทพกับอีก นะครับกับอีกชื่อหนึ่งก็คือ ยี่สิบเอ็ด อาร์ หรือ ยี่สิบเอ็ด อาร์ ก็แล้วแต่ที่จะเรียกนะครับก็คือรันเวย์ทางขวามือของสนามบินดอนเมืองครับโดยทั้งสองสนามบินจะมีสนามกอล์ฟการตลาดหรือสนามงูอยู่ตรงกลางเป็นแนวกั้นครับ ปกติคุณผู้ฟังสงสัยไหมครับว่าปกติเครื่องบินขึ้นลงทางไหนในสถานการณ์ปกติครับเครื่องบินจะ take off ขึ้นไปเส้นทางเดียวกับถนนวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้าสู่ใจกลางเมืองกรุงเทพและจะ landing ด้วยเส้นทางจากอยุธยาปทุมธานีรังสิตสนามบินดอนเมืองนี่คือสูตรลับสูตรเด็ดที่นะครับใครก็ตามที่ใช้บริการเครื่องบินโดยเป็นประจำเนี่ยน่าจะคุ้นๆกันนะฮะแต่ครับแต่เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวช่วงนี้เนี่ยความกดอากาศสูงจากจีนพัดลงพัดผ่านลงมาครับส่งผลให้ไทยนะได้รับอิทธิพลด้วยก็คืออุณหภูมิที่ลดลงและทิศทางความเร็วลมที่เปลี่ยนไปนะครับอันหนึ่งหลักการการบินของเครื่องบินหากจะให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดครับก็ให้นึกภาพว่าเครื่องบินจะพยายามพุ่งตัวไปข้างหน้าเสมอฮะลองนึกภาพไปเรื่อยๆนะและให้มีพัฒนาเอ่อให้มีพัดลมนะตั้งอยู่ด้านหน้าและด้านหลังเครื่องบินหันหน้าเข้าหาเครื่องบินทั้งสองเครื่องถ้าเปิดพัดลมเครื่องหน้าเบอร์ที่แรงที่สุดใส่ด้านหน้าเครื่องบินและปิดพัดลมเครื่องหลังไว้เครื่องบินจะปลิวไปด้านหลังทันทีนะฮะแต่ถ้าเปิดพัดลมเครื่องหน้าเบอร์ที่เบาที่สุดและเปิดพัดลมเครื่องหลังแรงที่สุดเครื่องบินก็เสี่ยงที่จะถูกดันไปข้างหน้านะดันไปด้านหน้าเลยนะครับจนชนเข้ากับพัดลมได้เป็นเพราะกำลังลมจากด้านหลังที่มีมากกว่าดังนั้นครับปัจจัยอันดับต้นที่ต้องพิจารณาเลยนะก็คือลมที่ดันด้านหลังหรือว่าลมที่พัดส่งเข้าทางหางเครื่องนั่นเองนะครับตามมาตรฐานที่บริษัทผู้ผลิตเครื่องบินกำหนดไว้ในการทำการบินที่ปลอดภัยสูงสุดก็คือลมที่พัดส่งเข้าทางหางเครื่องจะต้องมีความเร็วไม่เกินสิบนอตในการในขณะการนำเครื่องขึ้นหรือลงจอดนะครับแต่หากมีความเร็วที่มากกว่านั้นจะต้องทำการลงจอดในอีกทิศทางหนึ่งแทนนะครับจาก ยี่สิบเอ็ด แอล ก็จะถูกเรียกชื่อใหม่เป็น ศูนย์สาม อาร์ และจาก ยี่สิบเอ็ด อาร์ นะครับหรือ ยี่สิบเอ็ด อาร์ ก็แล้วแต่ที่จะเรียกนะครับจะถูกเรียกชื่อใหม่นะเป็น ศูนย์สาม แอล นั่นเองและเส้นทางการนำเครื่องลงจอดทั้งหมดจะยังใช้รันเวย์เดิมแต่สวนทางกับเส้นทางปกติในทันทีเครื่องบินจะต้องไปตั้งต้นจากบริเวณพุทธมณฑลเนี่ยอ้อมแทบอ้อมโลกเลยนะบินอ้อมเป็นตัว ยู นะครับหักเข้ามาที่บริเวณพระประแดงและค่อยๆบินผ่านใจกลางเมืองกรุงเทพเพื่อลงจอดที่สนามบินดอนเมืองในมุมของการทำการบินนะครับถือว่าเป็นการทำงานที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆในชีวิตประจำวันนะ การบินผ่านเมืองใหญ่ที่มีตึกสูงเป็นจำนวนมากรวมถึงเขตพื้นที่สำคัญต่างๆใจกลางเมืองนะครับเป็นภารกิจที่ต้องใช้สมาธิสูงอีกภารกิจหนึ่งและการสื่อสารให้ผู้โดยสารทั้งลำเข้าใจถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นกันส่วนในมุมมองของผู้โดยสารเองนะครับก็คาดหวังว่าผู้โดยสารจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ของใจกลางกรุงเทพมหานครอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นประสบการณ์ใหม่อีกรูปแบบหนึ่งได้เห็นสถานที่สำคัญต่างๆและในช่วงนี้ที่น่าประทับใจก็คือศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่นะได้ทำขึ้นมาใหม่นะครับที่มีการทำสวนกลางน้ำเป็นรูปสัญลักษณ์ เอเปก สองพันยี่สิบสอง ที่ไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพนะครับแต่การบินลงจอดโดยผ่านใจกลางเมืองในช่วงไม่นานมานี้นะก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติใดๆครับแต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนักในปีนี้นะครับก็ลงจอด เอ่อแบบนี้มาแล้วบ้างแต่ไม่ได้บ่อยและถี่เหมือนช่วง เอ่อไม่นานมานี้นะครับเหตุปัจจัยต้องขึ้นอยู่กับอิทธิพลของฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงไทยตอนนี้มาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับคุณผู้ฟังนะใครได้สัมผัส ลมหนาวแล้วบ้างนะถ้ามานานก็อาจจะต้องบินสวนทางนานเลยนะฮะแต่ถ้ามาสั้นๆก็ยิ่งเป็นโอกาสพิเศษที่ให้ผู้โดยสารที่จะได้เห็นวิวของกรุงเทพในแบบที่ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆนั่นเองในขณะที่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดนะแจ้งปรับทิศทางการวิ่งขึ้นและร่อนลงของอากาศยานจากกระแสลมเปลี่ยนทิศนะลมเปลี่ยนทิศเลยนะ เปลี่ยนทิศทางนะครับในช่วงฤดูหนาวคนกรุงเทพอาจเห็นเครื่องบินผ่านใจกลางเมืองนั่นเองอ่ะก็นะใครที่ใช้สนามบินในช่วงไม่นานมานี้นะครับในช่วงเอ่อเมื่อไม่นานมานี้นะก็คงจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพที่นะครับเปลี่ยนแปลงไปนะถ้าใครที่ เอ่อจะ landing มาลงสนามบินดอนเมืองนะครับถ้าใครคุ้นชินกันมาตลอดก็อาจจะคุ้นชินนะว่ามันต้องบินผ่านอยุธยานะรังสิตพหลโยธินนะแล้วก็มาลงที่เอ่อแล้วก็มาลงเอยที่ถนนเอ่อถนนวิภาวดีรังสิตแล้วก็มา landing ที่สนามบินดอนเมืองนะครับแต่ว่าในช่วงเมื่อไม่ในช่วงไม่นานมานี้เนื่องจากสภาพอากาศตอนนี้นะครับเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคุณผู้ฟังนะเครื่องบินก็เลยต้อง อ้อมทิศทางกันสักหน่อยเราอาจจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ใจกลางเมืองก็ถือว่าเป็นกำไรเลยนะฮะสำหรับผู้ที่ใช้บริการสายการบินในปัจจุบันนี้นะครับในช่วงเมื่อในช่วงไม่นานมานี้ในช่วงทุกวันนี้นะครับถ้ายังคงเป็นอย่างนี้ต่อไปก็คงจะได้เห็นนะครับวิวทิวทัศน์ในใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำไรเลยนะครับนะเราจะได้เห็นวิวใจกลางเมืองแบบนี้นะครับผ่านการโดยสารของเครื่องบินนั่นเองในช่วงระยะเวลานี้นะครับก็เดี๋ยวดูกันไปสักพักหนึ่งว่า จะเกิดขึ้นแบบนี้อีกนานแค่ไหนนะครับในช่วง ระยะเวลานี้นะครับแต่ว่าถ้ากลับเข้าปกติก็ตามสูตรเดิมจากอยุธยานะมารังสิตแล้วก็มาพหลโยธินแล้วก็มาลงเอยที่ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับแล้วก็มา landing กันที่สนามบินดอนเมืองกันตรงนี้นะครับถ้าเป็นถ้ากลับเข้าสู่สถานการณ์ปกตินะอ่านี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับกับเรื่องราวของการไขข้อข้องใจนะในช่วงของการเข้าสู่หน้าหนาวนะครับเครื่องบินต้องเอ่อทำไมเครื่องบินถึงต้องบินผ่านใจกลางเมืองกรุงเทพตรงนี้นะครับ ช่วงหน้าครับวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวนะจากวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมานะครับได้โชว์ต้นแบบประตูนิรภัยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กป้องกันเหตุร้ายพร้อมติดตั้งก่อนสี่แห่งเป็นการนำร่องนะครับก็ถือว่าเป็นการขานรับข่าวที่ได้ยินกันเมื่อไม่นานมานี้อีกเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่ามีนวัตกรรมนี้ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาได้ในระยะหนึ่งนะได้เขาเรียกว่าได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแต่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวได้ฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยไปรับฟังกันเลยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันได้เป็นประจำทุกวันพุธและพฤหัสบดีอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับยังคงอยู่กับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะครับกับเรื่องราวของวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมานะครับได้ที่มีการโชว์ต้นแบบประตูนิรภัยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับป้องกันเหตุร้ายพร้อมติดตั้งก่อนสี่แห่งนำร่องนะครับใครได้ยินข่าวนะครับก็ดูว่าเป็นข่าวที่นะค่อนข้างที่จะเป็นค่อนข้างน่าสลดนะคุณผู้ฟังนะ ได้ใครได้ยินข่าวในช่วงเมื่อไม่นานมานี้นะครับตรงนี้วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาก็เลยมีการ นะครับทำแผนต้นแบบนะครับประตูนิรภัยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะเพื่อป้องกันเหตุร้ายนั่นเองนะครับที่วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับได้มีการ เปิดตัวต้นแบบประตูป้องกันภัยศูนย์เด็กเอ่อศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขึ้นนะครับโดยมีนายธนพัฒน์แสงจันทร์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารวิทยาลัยและนักศึกษานะครับร่วมเปิดตัวในครั้งนี้ด้วยทั้งนี้ภายหลังจากที่เกิดเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธมีดและปืนกราดยิงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอุทัยสวรรค์จังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมานะครับจนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสามสิบเจ็ดราย ซึ่งส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเด็กเล็กภายในศูนย์นะครับทำให้นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับสั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาออกแบบระบบประตูป้องกันภัยเพื่อนำไปติดตั้งให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับแล้วก็กระทรวงมหาดไทยทั่วประเทศเพื่อคัดกรองบุคคลแปลกหน้าเข้าออกในพื้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนที่สอนเด็กปฐมวัยซึ่งเป็นกลุ่มอ่อนแอทางสังคม ซึ่งตรงนี้นายธนพัฒน์แสงจันทร์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมานะครับบอกว่าสำหรับในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาทางวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ออกแบบประตูป้องกันภัยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขึ้นเพื่อนำไปติดตั้งให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพทนะครับแล้วก็สังกัดกระทรวงเอ่อกระทรวงมหาดไทยนะในพื้นที่โดยได้ให้นักศึกษาสาขาที่เกี่ยวข้องครับอย่างเช่นช่างเชื่อมช่างก่อสร้างช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างแมคคาทรอนิกส์และช่างไฟฟ้านะครับออกแบบให้เป็นไปตามบริบทของศูนย์เด็กเล็กซึ่งเบื้องต้นครับได้ประตูนิรภัยออกมาสี่แบบได้แก่ประตูบานเปิดอัตโนมัติประตูบานเลื่อนเปิดเดี่ยวอัตโนมัติประตูเหล็กดัดบานเปิดอัตโนมัติและประตูบานเลื่อนคู่อัตโนมัติโดยแต่ละแบบสามารถติดตั้งระบบนิรภัยได้สูงสุดถึงหกระบบประกอบไปด้วย หนึ่ง ปลดล็อกด้วยการสแกนลายนิ้วมือนะครับระบบที่สองเลยก็คือปลดล็อกด้วยการใส่รหัสระบบต่อมาครับก็คือปลดล็อกด้วยคีย์การ์ดต่อมาเลยก็คือปลดล็อกด้วยกุญแจแล้วก็มีปลดล็อกสั่งการด้วยโทรศัพท์และอีกหนึ่งระบบเลยก็คือเปิดด้วยการสแกนใบหน้าครับนอกจากนี้ยังมีกล้องวงจรปิดที่เชื่อมต่อสัญญาณภาพเข้าโทรศัพท์มือถือของผู้บริหารสถานศึกษาครูและเจ้าหน้าที่ตำรวจได้อีกด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ตรวจสอบคนแปลกหน้าที่จะเข้าออกศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหากเกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นจะสามารถเข้าให้การช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วโดยระบบของประตูนิรภัยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนี้จะใช้ต้นทุนไม่สูงมากประมาณ สองพัน กว่าบาทต่อประตูนะครับเพราะระบบนี้มีขายตามท้องตลาดทั่วไปแต่นำมาประยุกต์ใช้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเท่านั้นจึงสามารถนำไปติดตั้งเอ่อติดตั้งได้ทันทีนะครับโดยใน อ่าใน นะครับโดยทางวิทยาลัยเทคนิคเลยนะครับก็จะได้นำไปติดตั้งให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาสี่แห่งก่อนก็จะมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กท้าวสุระซอยสามนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสวนหม่อน สวนเอ่อแล้วก็โรงเรียนอนุบาลวัดสแกครับแล้วก็โรงเรียนอนุบาลทุ่งสว่างหลังจากนั้นครับจะได้ประกอบประตูนำไปติดตั้งในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอื่นๆในสังกัดต่อไปก็ต้องว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคุณผู้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับระดับอนุบาลแม้กระทั่งระดับประถมมัธยมเนี่ยนะจริงๆโรงเรียนพวกโรงเรียนเป็นพวกโรงเรียนพวกศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนี่จริงๆเป็น safe zone นะคุณผู้ฟังนะครับแต่ว่าพักหลังมานี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับทำไมดูๆแล้วกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ safe zone อีกต่อไปนะครับคุณผู้ฟังนะลอง คิดดูตรงนี้นะครับนะถ้าเกิดมันไม่ใช่ safe zone ต่อไปนี่ผมว่านะครับนะแล้วก็ไม่ถ้าไม่มีการแก้ไขแบบนี้อย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะทำให้เกิด เหตุร้ายอีกหรือเปล่า ตรงนี้น่าคิดนะคุณผู้ฟังนะครับแต่ก็อย่างน้อยครับทางด้านของวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาก็ได้ทำต้นแบบนะครับประตูนิรภัยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วก็นำร่องไปก่อนสี่แห่งแล้วก็ นะแล้วก็จะเพิ่มนะครับไปเรื่อยๆเลยจนน่าจะนะครับเพิ่มจนน่าจะมีกันทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วก็โรงเรียนที่อยู่ในระดับชั้นประถมวัยนะคุณผู้ฟังอ่ะ นะครับก็ ตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับกับเรื่องราวของการทำต้นแบบประตูนิรภัยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตรงนี้นะครับอ่านี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับช่วงหน้าครับวิทย์สถานโลกครับคุณผู้ฟังมีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับสี่เหตุผลที่นอร์เวย์ติดอันดับประเทศใช้รถยนต์ อี วี มากที่สุดในโลกจะเป็นเช่นไรนั้นไปฟังกันต่อเลยครับ
ช่วงวิทย์สถานโลก
ช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับคุณผู้ฟังนะกับรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับใครก็ตามที่มีข้อติชมรายการหรืออยากให้ผมนำเสนออะไรหรือมีข้อแนะนำอะไรบอกกันเข้ามาได้เลยผ่านทาง Facebook RMUTP Live ตรงนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่รอทักแชทอยู่ครับสำหรับช่วงวิทย์สถานโลกครับมีเรื่องราวจากนะนอร์เวย์ครับคุณผู้ฟังนอร์เวย์เป็นประเทศที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีการใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือรถยนต์ อี วี เนี่ยนะมากที่สุดในโลกโดยมีจุดเริ่มต้นมาจากความต้องการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองครับนอร์เวย์ได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่ใช้รถไฟเอ่อรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี นะครับมากเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกเลยนะและตั้งเป้าหมายที่จะเป็นประเทศแรกในโลกครับที่จะยกเลิกขายรถยนต์ที่ใช้พลังงานน้ำมันโดยสนับสนุนให้ประชาชนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพั ยี่สิบห้า นะซึ่งก็ดูเหมือนว่าไม่น่าจะยากจนเกินไปหากเทียบจากสัดส่วนการใช้งานในแต่ละปีครับก็มาดูกันฮะว่าอะไรบ้างครับที่เป็นแรงผลักดันให้นอร์เวย์กลายเป็นประเทศที่มีการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้ามากที่สุดในโลกมีสี่ประเด็นด้วยกันนะครับก็คือประเด็นแรกเลยเป็นเรื่องราวของจุดเริ่มต้นของรถ อี วี เนี่ยมาจากภาษีและวงดนตรีครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับรัฐบาลนอร์เวย์นะได้เริ่มใช้มาตรการภาษีเพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนนะซึ่งนำไปสู่การสนับสนุนให้มีการผลิตและใช้ยานพาหนะที่ใช้พลังงานสะอาดครับโดยมีกลุ่มนักร้องชื่อดังชาวนอร์เวย์วงอาฮ่านะวงอาฮ่าเลยนะช่วยขับเคลื่อนแนวคิดการใช้รถยนต์ อี วี ให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นโดยได้ทำให้เห็นว่าการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าเป็นเรื่องที่ทำได้จริงแม้ว่าจะเดินทางได้ไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าครับเหตุผลที่สองเลยก็คือนโยบายสนับสนุนของรัฐบาลให้คนใช้รถ อี วี มากขึ้นครับจุดเริ่มต้นของการใช้รถยนต์พลังงานทางเลือกในนอร์เวย์ส่วนหนึ่งครับมาจากความต้องการการแก้ปัญหาการปล่อยก๊าซคาร์บอนที่สูงมากในอดีตจึงทำให้รัฐบาลหาทางออกครับด้วยการเพิ่มทางเลือกให้ประชาชนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นโดยมีมาตรการสนับสนุนหลายอย่างครับอย่างเช่นมาตรการขึ้นภาษีรถยนต์น้ำมันรวมถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ทำให้คนส่วนใหญ่หันมาเลือกใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นครับเหตุผลที่สามเลยก็คือเพิ่มจุดบริการเพื่อรองรับการใช้งานรถ อี วี หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแหละนะครับนอกจากความน่าสนใจของมาตรการจูงใจแล้วนอร์เวย์ยังได้พัฒนาและเพิ่มจุดบริการให้เพียงพอกับผู้ที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าด้วยการติดตั้งตู้ชาร์จรถไฟฟ้าให้มากขึ้นในปั๊มน้ำมันบางจุดหรือเอาตู้จ่ายน้ำมันออกแล้วติดตั้งตู้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเข้าไปแทนที่นอกจากนี้ครับยังได้เพิ่มจุดบริการชาร์จรถไฟฟ้าแบบสาธารณะทุกๆห้าสิบกิโลเมตรบนถนนสายหลักและยังสนับสนุนการติดตั้งจุดชาร์จตามเอ่อตามครัวเรือนด้วยนะครับเหตุผลที่สี่เลยก็คือการให้ความร่วมมือกับนโยบายลดโลกร้อนครับปัญหาภาวะโลกร้อนที่คนทั่วโลกต้องเผชิญครับเป็นสิ่งที่ประเทศนอร์เวย์ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากโดยได้ออกนโยบายและตั้งเป้าเป็นประเทศที่ปล่อยเอ่อปลอดการปล่อยก๊าซที่เป็นมลภาวะกับโลกครับประชาชนส่วนใหญ่ต่างก็ต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานี้ดังนั้นการสนับสนุนให้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าให้มากขึ้นเพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนจึงทำให้เกิดความสนใจที่จะใช้รถยนต์รถไฟฟ้ามากขึ้นนะครับเพราะจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดโรคเอ่อโลกร้อนได้นะคุณผู้ฟังอ่ะก็นับว่าเป็นสี่เหตุผลที่นอร์เวย์ติดอันดับประเทศใช้รถยนต์ อี วี มากที่สุดในโลกนะครับก็ไทยเราก็เริ่มที่จะให้ความสำคัญกับรถยนต์ไฟฟ้าอีกเช่นเดียวกันนะก็มี แรงจูงใจนะไปซื้อปุ๊บเนี่ยรัฐบาลช่วยออกให้อะไรประมาณนี้นะก็เคยได้ยินข่าวกันไปบ้างและเคยได้พูดถึงกันไปบ้างแหละนะครับอ่ะมาถึงช่วงนี้ท้ายรายการครับใครก็ตามที่ฟังกันไม่ทันไม่เป็นไรนะก็นะไปติดตามรับฟังนะครับย้อนหลังกันได้เลยนะไปผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับเข้าไปปุ๊บก็เลือกรายการเลยครับนะแล้วก็เลือกตอนที่อยากจะฟังนะแล้วก็ฟังกันได้มีหลากหลายรายการเด็ดที่น่าสนใจมีบางรายการก็รายการยอดฮิตยอดนิยมด้วยนะนะครับก็ลองไปฟังดูได้วิทย์ดีเด็ดก็เช่นกันนะครับช่วยกันฟังช่วยกันปั่นยอดวิวด้วยก็จะดีนะครับฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกับ YouTube RMUTP Live ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำทุกวันพุธและพฤหัสบดีครับในการอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนผ่านผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด